กำลังในตอนที่4 ก่อนอื่นเรามาทบทวนสมบัติกันก่อน ว่ายังจำกันได้หรือเปล่านะคะ ทบทวนกันก่อนเลย ให้จับคู่ครูขอเขียน ก ข ค ง จ ฉ 1 2 3 4 5 6 จับคู่กันนะคะ ซ้ายกับขวา เริ่มเลย ตัวแรก a กำลัง m คูณอยู่กับ a กำลัง n จะได้เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ เอา a กำลังจะได้ a กำลัง m บวก n นั่นเอง ยุบรวมเป็นฐานเดียว แล้วก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ได้แล้ว1คู่ ต่อไป a กำลัง m หาร a กำลัง n ฐานเท่ากัน หารกันจับเลขชี้กำลังมา ลบกัน ลบกัน ต่อไปข้อที่3 a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง n สามารถกระจายเลขชี้กำลังไปได้เป็น a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n ข้อไหนเอ่ย ข้อไหนเอ่ย กอไก่นั่นเอง ข้อ4 a กำลังลบ n นะคะ สามารถทำให้เลขชี้กำลังมันเป็นบวกได้โดยการ a กำลังลบ n มันอยู่ด้านบนใช่ไหม แล้วก็ย้ายมาลงมาข้างล่างเป็น a กำลัง n นะ1ส่วนด้วย a กำลัง n ข้อไหนคะ1ส่วนด้วย a กำลัง n เห็นไหมเลขชี้กำลังเป็นบวกเลย เห็นไหมคะ ข้อ5กับข้อ6เนี้ยเป็น ไม่ใช่สมบัติทั้ง7สมบัติที่ครูสอนนะ แต่ว่านักเรียนควรรู้นะคะ ถ้า a กำลัง a ยกกำลัง1ส่วน n นะคะ1ส่วน n มันคือ a มันคือรากที่ n ของ a ตรงนี้ รากที่ n ของ a ตรงนี้ โดยที่ตัวในรากยกกำลัง1เพราะต้องบนยกกำลัง1แต่ถ้ามันเป็น a กำลัง m ส่วน n นะคะ ก็รากที่ n ของ a เหมือนกัน แต่ตัวข้างในรากมันต้องยกกำลัง m เห็นไหมยกกำลังตัวนี้ นะคะ โอเคไหมคะ นะคะ ทบทวนสมบัติ แล้วก็เริ่มเลย ข้อต่อไป อะไรเอ่ย ใช้สมบัติเลยเนาะ ใช้สมบัติเลย5กำลัง3คูณอยู่กับ5กำลัง6ส่วนด้วย5กำลัง9ถ้ามันเป็นเศษส่วนอยู่อย่างเนี้ย ให้นักเรียนทำแยกทำบนล่างก่อนนะอันแรกอันทำอันบนก่อน สามารถรวมฐานได้ไหม ฐานเท่ากันไหมคะ นำเลขชี้กำลังมา บวกกันยุบเหลือฐานเดียว แล้วก็จับเลขชี้กำลังมา บวกกัน ส่วนด้วย5 9 ข้างบน5บวก6ได้9ส่วนด้วย5ส่วน9เหมือนกัน แสดงว่า มันเหมือนกัน ตัวเศษตัวส่วนเหมือนกันตัดกันแล้วได้1นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ1ค่ะ โอเคไหมเสร็จแล้ว ข้อต่อไป อ๋อสมบัติข้อนี้อย่างที่ครูเคยบอกเลยถ้าอยู่ข้างบนแล้วเลขชี้กำลังติดลบก็เอาไว้ข้างล่างนะคะถ้าอยู่ข้างล่างแล้วเลขชี้กำลังติดลบ ก็ดึงขึ้นไปไว้ข้างบนโอเคไหมอย่างเช่นเนี่ย6กำลังลบ3เอาไว้ข้างล่างก็จะเป็น6กำลัง3นะคะ ต่อไป6กำลัง3ไอ้6กำลังลบ3อยู่ข้างล่างเอาขึ้นไปข้างบนก็จะกลายเป็น6กำลัง3นั่นเองอ่ะอาจจะดูงงๆมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เหมือนเดิมอีกแล้วเศษส่วนทำไงนะเศษส่วนให้ทำตัวบนก่อนใช่ไหมว่ามีอะไรให้ทำไหมอ้าวมีนี่รวมฐานเลยจ้าฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะบวกกัน ส่วนด้วย3กำลัง10ขอเขียนยาวๆเท่ากับยาวๆตรงนี้นะ2บวก5เป็นเท่าไหร่คะ7นะคะ ต่อไป พอเราจัดการด้านบนเรียบร้อยเรามาดูด้านล่างไม่ต้องทำอะไรมีตัวเดียวต่อไปดูล่างบนฐานเท่ากันไหมหารกันใช่ไหมนำเลขชี้กำลังมา ลบกันฐานเท่ากันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันต้องเอาตัวบนลบด้วยตัวล่างลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะเนี่ย7ลบ10ของน้อยลบของมากค่าต้องติด อะไรคะติดลบแต่ห้ามเลขชี้กำลังเป็นลบใช่ไหมครูเคยบอกว่าอย่าให้เลขชี้กำลังมันเป็นลบหนูต้องทำยังไงนะใช้สมบัติข้อเมื่อกี้เลย นะคะใช้สมบัติข้อเมื่อกี้เลย อยู่ด้านบนแล้วมันเป็นลบก็ดึงมาไว้ข้างล่างก็จะเป็น3กำลัง3หรือเศษ1ส่วน27นั่นเองโอเคไหมคะตามนี้นะคะขออภัยในการเขียนเท่ากับครูที่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะคะ ต่อไปข้อ2ข้อ2อ่ะ1ส่วนด้วย ตัวบนไม่ต้องทำอะไรเนาะเป็น1นะคะมาดูตัวล่างรวมฐานหน่อยฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันเอาอะไรบวกอะไรคะลบ2บวกด้วยลบ5ถ้าเครื่องหมายมันติดกันแบบนี้กรุณาใส่วงเล็บให้มันด้วยนะคะ ลบเหมือนกันพวกเดียวกันบวกกันก็ต้องเป็นลบใช่ไหมไปยืมตังค์เพื่อน2บาทไปยืมเพิ่มอีก5บาทก็ติดหนี้ไว้7บาท เอาละอยู่ข้างล่างแล้วมันติดลบเลขชี้กำลังมันติดลบก็ย้ายขึ้นไปข้างบนย้ายขึ้นไปพูดไปคูณกับ1มันก็ได้เป็น3กำลัง7นั่นเอง นะจบแล้วเป็นไง2ข้อแบบชิวๆไงคะเป็นไงคะง่ายไหม ง่ายมากต่อไป สมบัติข้อนี้ a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n ให้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน นะคะให้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ต่างกันกับตัวนี้นะ นักเรียนชอบจำสับสน a กำลัง m คูณอยู่กับ a กำลัง n เนี่ยฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน แต่ตัวเนี้ยมันเลขชี้กำลังมันซ้อนแบบนี้ให้เอามาคูณกัน นะต่างกันนะคะ ดูความแตกต่างว่าเอามาบวกกันต้องมี2ตัวนะ แต่ถ้าเอามาคูณกันเนี่ยมันเป็นเลขชี้กำลังซ้อน โอเคนะอ่ะ ลองทำเลย2กำลัง2กำลัง2ทั้งหมดกำลัง5เลขชี้กำลังซ้อนจับเลขชี้กำลังมาคูณกันเป็น2กำลัง10นั่นเอง โอเคไหมคะ จบแล้ว จบแล้วง่ายไหมอ่ะข้อต่อไป เอาละ คราวนี้ ทำไงอ่ะทำฐานให้เท่ากันก่อนไหม ทำ81เนี่ยพอจะทำเป็นฐาน3ได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้เฉยๆทำได้เปล่า81คือ3คูณกันกี่ตัวคะ3ยกกำลังอะไรได้81 3กำลัง1เป็น3 3กำลัง2เป็น9 3กำลัง3เป็น27 3กำลัง4เป็น81 3กำลัง4นะ ดังนั้น81นะคะ81ตัวนี้81ตัวนี้คือ3กำลัง4ครูจะเปลี่ยน81นะคะครูจะเปลี่ยนนะครูจะเปลี่ยนตัวนี้นะเป็น3กำลัง4นะคะอ่ะเปลี่ยนเลย3กำลัง4แล้วเลขชี้กำลังเดิมเลขชี้กำลังเดิมกำลัง5ก็ต้องเอามาเขียนไว้แบบนี้เห็นไหม81เปลี่ยนจาก81เป็น3กำลัง4ต่อไป ตัวข้างหลังก็ยังไม่ต้องทำอะไรก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยทำพร้อมกัน ก็ copy วางไปก่อนปั๊บ copy วางไปก่อนอ่ะกลายเป็นเลขชี้กำลังซ้อนละคราวนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าเลขชี้กำลังซ้อนกันต้องเอา เลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ4กับ5มาทำอะไรกัน คูณนะคะคูณอยู่กับ เอา6กับ9มาทำอะไรกันคูณเหมือนกันนะคะจะเขียนตัวนี้ไว้นอกหรือในวงเล็บก็ได้นะ นอกหรือในก็ได้แล้วแต่นะคะ อ่ะ4คูณ5ได้20นะคะคูณอยู่กับ9 6เท่าไหร่9 6 54เอาละแล้วทำอะไรต่อเอ่ย มันเป็นฐาน3เหมือนกันเนี่ยแล้วคูณกันเนี่ยฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาทำอะไรนะ บวกกันเห็นไหมนักเรียนห้ามจำสลับนะคะห้ามจำสลับเด็ดขาดเลย นะไอ้บวกลบบวกลบเนี่ยนะ ไม่ใช่บวกลบสิ บวกเรื่องมาคูณน่ะต้องห้ามจำสลับนะคะ บวกกันได้เท่าไหร่ ยกกำลัง74นั่นเอง โอเคไหม โอเคนะ ถ้าซ้อนแบบนี้ให้เอามาคูณ แต่ถ้าฐานเท่ากันคูณกันมี2ฐานหรือ3ฐานก็แล้วแต่ให้เราเลขชี้กำลังมาบวกกัน โอเคไหมคะ เสร็จ อ้าวโห สมบัติข้อที่5แบบชิวๆเลย ครูขอดูก่อน อ่ะ ข้อนี้ต้องใช้สติและสตางค์ในการดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวเป็นไงจ๊ะ ฐานเท่ากันไหม ฐานเท่ากันไหม ไม่ซ้ำกันแม้แต่อันเดียวนะคะ ไม่ซ้ำกันแม้แต่อันเดียว แล้วเรามาดูว่าสามารถทำเป็นฐานอะไรได้ที่มันต่ำสุดเลย อ่ะ ด้านบนก่อน ก็ยังเลขเยอะอยู่ใช่ไหมด้านล่าง อ่ะ ต่ำสุดในโจทย์นี่คือฐาน3นะคะ ฐาน3 9ทำเป็นฐาน3ได้ไหม นักเรียน 9ทำเป็นฐาน3ได้ไหม 9ทำเป็นฐาน3ได้ไหม ได้สิ 3ยกกำลัง2ได้9อ่ะ 3คูณกัน2ตัวได้9 แล้ว27อ่ะ 3กำลัง3จ้ะ 3คูณกัน3ตัวจ้ะ ลองเอา9คูณเพิ่มไปอีก3สิ ก็คือ27ถูกป่ะ แล้ว81ล่ะ ก็คือเอา27คูณ3เพิ่มไปอีก1ตัวก็เป็น3กำลัง4จ้ะ แล้วเดาซิ243น่าจะเป็น3กำลัง5จ้ะ โอเคไหม โอเคไหมจ๊ะ นี่นะ เลขเหล่านี้ครูจะเอาไปแทนหมดเลยนะ 243 ครูต้องเปลี่ยนเป็นอะไรนะ ครูเปลี่ยนเป็นอะไรนะคะ 243 243 ครูก็เปลี่ยนเป็น3กำลัง5 3กำลัง5ทั้งหมดกำลังลบ5งงไหม243 เปลี่ยนเป็น3กำลัง5แล้วเลขชี้กำลังเดิมก็ต้องมาด้วย โอเคไหมคะ ก็ต้องมาด้วยนะ ต่อไป81 81 81 คือ3กำลัง4แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังลบ4 27 คือ3กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง3 9 คือ3กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2และตัวสุดท้ายอยู่แบบชิวๆสวยๆแบบนี้นะคะ ต่อมาเลขชี้กำลังซ้อนอีกแล้วทำการคูณให้หมดเลยนะเนี่ยตัวแรก5คูณลบ5นะคะ ตัวแรกจะได้3ยกกำลังอะไรคะ5คูณลบ5ลบ25เก่งมาก ตัวที่2 4คูณลบ4ลบ16เก่งมาก ตัวที่3 3คูณ3เป็น9เก่งมาก ตัวข้างล่างค่ะ2คูณ2เป็น4ตัวสุดท้ายไม่ต้องทำอะไร เห็นและฐานเดียวกันเริ่มง่ายแล้วแต่ยังกระจัดกระเขาเรียกอะไรนะยังไม่รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะจัดการด้านบนก่อนฐาน3หมดเลยฐาน3คูณกัน3ตัวดังนั้นเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันกี่ตัวคะ3ตัวเช่นเดียวกันนะคะลบ25บวกด้วยลบ16บวกด้วย9ส่วนด้วย4บวกด้วยลบ2ระวังเครื่องหมายนะ ระวังเครื่องหมายนะคะ หรือว่าจะเขียน4ลบ2ก็ได้แล้วแต่ว่าครูอยากให้นักเรียนจำไงว่าฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันแต่บวกกับตัวลบแค่นั้นเอง คิดเลขค่ะคิดเลขค่ะ ตรงสิคะตรงโอเค คิดเลขค่ะตัวแรกค่ะลบ25กับลบ16ลบเหมือนกันพวกเดียวกันมันต้องติดได้ลบอะไรคะ41แล้วบวกด้วย9เครื่องหมายต่างละลบ41บวก9ได้เท่าไหร่ ลบ41บวก9เครื่องหมายต่างต้องหักล้างกันแต่ต้องติดลบแน่นอนเพราะ41มากกว่า9เห็นปะเลขกับมันมากกว่า9ไม่ใช่ค่านะ41ลบ9เหลือเท่าไหร่เนี่ย32ป่ะ ลบ32ถูกต้องลบ32นะคะ เขียนแล้วนะ ข้างบนเป็นลบ32ข้างล่าง3ยกกำลัง4บวกด้วยลบ2 4ลบ2เหลือ2ค่ะ โอเคไหม โอเคต่อไป เลขชี้กำลังติดลบอีกแล้วนะคะย้ายลงมาด้านล่างสิจ๊ะถ้าย้ายลงมาแล้วมันจะเหลืออะไรคะข้างบน ย้ายลงมาคูณนะจากลบ32เป็น32แต่ข้างบนเหลืออะไรล่ะ เนี่ยตัวเนี้ยมันคูณกับอะไรอยู่มองไม่เห็นเนี่ยคือเลขอะไร1ถูกไหมอ่ะข้างล่างยุบรวมฐานอีก2บวกกับ32เป็น34ข้อนี้น่ารักมากเลยนะคิดหลายตลบคิดเหมือนเราใช้สมบัติเยอะมากนะคะในข้อเดียว เลิศข้อนี้นะคะ พยายามทำความเข้าใจดีๆ อ่ะเดี๋ยวครูไปเอาต่อตอนหน้าดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะคะจบในตอนที่4แต่เพียงเท่านี้